สวัสดีครับกับผมนายชำนาญสนธิโพผู้ใหญ่บ้านบ้านสวาหมู่ที่ 1 ตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน ขอรายงานสถานการณ์น้ำณวันที่ 14 มิถุนายน 2564 เวลา 8:11 น.นะครับตอนนี้ปริมาณน้ำนะครับ ขึ้นต่อเนื่องตามปริมาณฝนที่ตรงต่อเนื่องมานะครับสำหรับบ้านเรือนนะครับของราษฎรที่อยู่บริเวณน้ำน่านนะครับแล้วก็มีสิ่งของหรือสิ่งของที่มีค่านั้นก็ขอให้นำขึ้นในที่สูงนะครับไว้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการป้องกันเพราะรายงานจาก น้ำปอนนะครับอำเภอทุ่งช้างนั้นปริมาณน้ำก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าหากว่า ฝนยังไม่หยุดตกในช่วงนี้นะครับก็คาดว่าทางอำเภอเมืองน่านหรือนะครับบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่น้ำน่านนะครับก็คงจะได้รับผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านใดที่มีสัตว์สิ่งของนะครับที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ก็ขอให้เคลื่อนย้ายนะครับอันนี้ก็เป็น บริเวณบ้านสวาหมู่ที่ 1 ตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านอยู่ติดกับริมน้ำน่านนะครับ ขอรายงานนะครับสถานการณ์น้ำฝนในเวลา 8:11 น.นะครับ
ครับรายงานสถานการณ์ลำน้ำกรนะครับแม่น้ำสาขาของแม่น้ำน่านนะครับณจุดสะพานศาลเจ้าพ่อพญาไมบ้านศพกรหมู่ 13 ตำบลเชียงกลางอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน วันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 2564 ขณะนี้เวลา 7:20 น.นะครับ ปริมาณน้ำนะครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากฝนตกหนัก ตั้งแต่ ฝนตกหนักมาตั้งแต่วันที่ 12 นะครับกลางวันวันที่ 12 มาจนถึงณวันนี้นะครับก็ 1 วันกับ 2 คืนนะครับ 1 วันกับ 2 คืนวันนี้ สอบถามไปยังผู้ใหญ่บ้านนะครับที่อยู่บ้านต้นน้ำ บ้านเกวตตำบลพญาแก้วอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับบอกว่าที่ ต้นน้ำของลำน้ำกรมีฝนตกต่อเนื่องมาตลอดนะครับ ปริมาณน้ำจากลำห้วยสาขาที่ไหลลง ลำน้ำกรนะครับ ก็ได้ไหลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จากจุดสะพานตรงนี้นะครับ แม่น้ำกรจะไหลลง ไปบรรจบแม่น้ำน่านนะครับ ประมาณห่างจากจุดนี้ไปประมาณ2 กิโลเมตรนะครับ ประมาณ2 กิโลเมตร ท่านจะเห็นนะครับว่า น้ำได้เพิ่มปริมาณขึ้นนะครับ แล้วก็มีเศษไม้เศษ อะไรต่างๆนะครับ ก็ไหลมาตามลำน้ำนะครับ ตอนนี้ น้ำได้เอ่อท่วม ไร่นาของชาวบ้านนะครับ เนื้อที่ก็เท่าที่เห็นนี่ก็ ประมาณน่าจะมากกว่า100 ไร่นะครับได้เอ่อท่วมไปหมดแล้วนะครับ